โอ้จนลอกจนลอยพี่น้อง อ้าวนี่คืออยู่จังสีเป็นยังไงเนาะ สวัสดียามแรกครับผมบาอามิสานบ้านโคกน้อยอีกคือเก่าครับผม คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง มาหายามลอกครับพี่น้องบ่ได้มายามหลายมือ มื้อนี้จะเป็นจังไงพี่น้อง มาลุ้นกันเมืองพี่น้อง จนน้ำแห้งหมด นี่ครับ เป็นจังไงน้อนี่ โอ้บ่มีบ่ติดพี่น้อง ใส่ทิมไว้บ่ได้มายามมาเบิ่งจักเที่ย เงียบ เงียบ บ่ติดพี่น้อง โอ้จนลอกจนลอยพี่น้อง อ้าวนี่คืออยู่จังสีเป็นยังไงเนาะ โอ้ โอ้ตายแล้วพี่น้อง โอ้บ่ได้มาเบิ่ง โอ้ตายโดนแล้วมั้นี่ อืมบ่ทันเน่าพี่น้อง ตาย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  ไงแห้งไงแห้ง โอ้ สิได้เป็นหนึ่งแล้วนะนี่ โอ้จนตาย ยังเหลืออีกสองอันพี่น้อง โอ้ เน่าหรือยัง เบิ่งเหงือกเบิ่ง อ่ะเหงือกยังมีสีอยู่พี่น้อง โอ้ยตายตายตาย ผู้ใดมาเบิ่งพี่น้อง อ่ะไปรุ่นอีกอันนึงพี่น้อง โอ้เสียดายเสียดาย โอ้ตัวใหญ่ด้วยพี่น้องตัวนี้ เนี่ยก็แขนบาวอามอีก มาเบิ่งอันนี้เบิ่งจะเป็นจังได ห้อยขนาดบนคุณนี่ ห้อยปลาขึ้นมาป่ะ โอ้ยงูโอ้ตกใจหมดพี่น้อง โอ้ มีงูมีงูมีงู โอ้ ยังเหลืออีกอันหนึ่งทางผุนพี่น้อง โอ้ตายตาย ปลาข้อใหญ่ตายพี่น้อง ที่ไปแพร่ตากแดดแล้วแนวนี้ หรือเอียบเกลือไปสักหนึ่ง กินกับแก้ว พอเดี๋ยวมาเบิ่งหลายมือที่พี่น้อง เกือบเป็นอาทิตย์ โอ้ ตายเลย เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจะพาพี่น้องมายามอีกอันหนึงเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนครับผม มาดูอีกอันหนึงพี่น้อง อันนี้ก็เห็น เห็นตะขวดลอยอยู่ วันนี้ใจว่าติดบ่ น่ะใสพอมีเลยพี่น้อง คาดว่าว่าน่าจะติด บ่ติดพี่น้อง บ่ได้เอาแนวพอไว้ ได้แต้มหนึ่งพี่น้องตัวใหญ่ๆ ได้แต้มเดียวนะจ๊ะ โอ้ลายมือแห้งเลยพี่น้องบ่ได้มายามคาดว่าเป็นอาทิตย์ ว่าอ้ำมาได้มาเบิ่ง คาดว่าโลกกลัวพี่น้อง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อฝากฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอามน้ำนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับผม